ไปแล้วไปแล้ว
จับเอาจับเอา จับให้มันอยู่จับให้มันอยู่จับให้มันอยู่เดี๋ยวจับให้ไปจับให้มันอยู่จับให้มันอยู่เดี๋ยว จับเอาจับเอาเอ็น ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ สุกน้องสะกลางทุ่งนาครับ โอ้โมเมนกลางทุ่งนาไหมกลางป่าครับในป่าในด่วนเลย ลงทุนไปร้อยหนึ่ง ซื้อน้ำมันแต่ว่าเคียงของเขานี่ เป็นตะมุมเป็นตะสูบแห้งวะ ควรดอกประมาณสุมให้แล้วครับ <laughs> ควรดอก มึงมาพามามึงกัน ป่าที่มีป่าบ่อนป่าอย่างบ่ครับ เออให้ผู้ใดมาใส่ดัง รับอย่างนี้ โอ้ถึงยัง ก่อนชมคลิปก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจที่ได้สร้างคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ ไปครับ มึง หมอจะสูบน้องป่าครับ นี่ครับน้องป่าแต่ว่าเคียงของเขา วันปุ๊บ วันบอกวันปิ้งไก่แล้ว นะครับน้องป่า น้องอยู่กลางป่าครับไม่รู้ว่าจะมีป่าไม่มีป่า ป่าสำใด เหมือนกันครับ อ่ะตั้งสรุ่นกันครับ เดี๋ยวแห้งเราเดี๋ยวจะพากันลงเก็บครับ ได้บ่ได้หลายบ่ ครับ เอาตั้งสรุ่นกันเนาะครับเนาะ ไม่ยังมันปลาไหลเรือ
ยังว่าว่าเรื่องนะ
นั่นแล้วขวดมึงด้วยปลาไหลได้ล่ะแต่เก่าอยู่น้ำเทิงเทิงเนี่ย
เจ้าแม่ฟันมุนมาแล้วแบบนี้ได้เนาะ
แมน ปลาไหลหลามันอยู่น้ำอันนั้น มุนแล้ววะเนี่ย
หาง ออกเหลืองๆนะคุณว่า
เอาไว้นั่นละเอาไว้นั่นละ
เราจะจับ
อย่าเข่มลงมาแค่ไหลมาละเวีย
วัดข้างน้ำ
ขวดน้ำอยู่ไหม เอาพวกถุงเขียวมาใส่แล้ว ไปเอาถุงเขียวมาใส่ถุงเขียวมาใส่แล้วลูก
บอกว่าไปไปแล้ว
แน่กันยัง
อ๋อพูดอ่ะ
นั่นน่ะจับใส่ถุงน่ะเร็วๆเออนั่นแหละใส่ถุงแน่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  ปล่อยมันหลุดมือได้ มันแล่นขึ้นมานี่ตัวบางนึงหันน้ำบางน้ำสิบก
ไปน้ำดิ
ไปใส่
ไรกับ ของอะไรของขอดูน้ำได้บ่
แล้วเอาไหมพูดพูดพูดเอาไหมจับไหมเร็วๆตีนเหยียบแล้ว กูเบา
อยู่ไหน
อยู่นั่นละกูเบานี่ตัวนึงอยู่นี่
นี่นี่ได้ละ
จับเอานั่นได้แล้วจังเลย จับท่านได้ได้อยู่ว่าได้แล้ววะนี่แม่
ไปละไปละ
จับเอาจับเอา
ไปละ
ไหนวะ เอาใส่ถุงมาใส่เนี่ยใส่ถุง
ไปละ มาแล้ว
มาแล้วก็ลงมามา ขึ้นมาได้ห้ามให้นะ
ได้สองตัว ได้สองตัว
<laughs> ขึ้นมาได้ให้แท้เอาสิเนี่ย
ได้สองตัว เออ
นี่นี่ตัวนึงอยู่นี่พัว
อะไรมึงเนี่ย
อยู่ร้อนนี่ละ อยู่นี่ตัวนึง
มันอยู่กินมือละถึงยังวะ ไม่ดู ไม่รู้ ยากไป
โอ้พุ่นพุ่นเอา
ไหน
ปลาไหลคืองูวะ
ไหน
<laughs> นี่หมุนมานี่แล้วมึงเงิน
ไหน อะไรไม่รู้
ปลาไหลวะเนี่ย ปลาไหลอีหลีเหรอมึงช่วงนี่
คออยู่หลังคอ
นี่ไหมปลาควายอยู่นี่ไหม
ปัด ปัด งูอยากไง ยาเห็ด หาป่าบุญมึงยาไปหา
หาปลาแล้วหาปลา
ไม่อยากเดี๋ยวละหา
จับมันอยู่จับมันอยู่จับมันอยู่เดี๋ยว จับมันไปจับมันไป
ได้แล้วได้แล้ว
เอาใส่ถุงเอา
วิ่ง วิ่งใส่ได้ดิ มันจะ
เอาถือเอาถุง
ไปละคอคือคอคือแม่ นักว่ะ
ฮะ โอ้ยมาขั้นในหนักดอกสำนันนะ ลงทุนไปร้อยหนึ่งหมดเด้เนี่ย
ฮะ
ลงทุนร้อยหนึ่งหมดเด้
ทุนร้อยหนึ่งใส่ได้หรอ
ใส่น้ำมัน
ยับยับ
สูบน้ำใส่ไว้
เออใส่น้ำไปน้ำก็ไม่พอนะ
ไม่น่าเลย
พอจะนะ อยากฆ่าบัดนี้ให้ขั้นเชี่ยน้อยอยู่
เอาละครับ เริ่มสิตำหุ้งกินข้าวเที่ยงกันครับ
มา
ทั้งนั้นมันต้มปลาครับ
นี่นี่นี่
ทั้งคุณต้มกำลังต้มปลาครับ หม้อต้มปลา ปลา เดี๋ยวเราก็ค่อยๆสิได้กินกันครับนี่นี่ ได้กินกันแล้ว ข้าวเที่ยงมาเลยครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน ตำส้มต้มปลาครับ
โอ้แซ่บ เป็นตำหุ้ง
เข้าทางมึงห้า
โอ้แต่มึงมาทั้งจับมือหน่อยเนาะลิดเนี่ย
จับรถไม่ใช่เลย จงเลี้ยงเราได้
เออคุยไป
พอแล้ว
พอแล้วกูโอ้กูแค่กูเดียวจมติดๆอยู่
มา
ต้มปลาไหม
หนุ่มเจ้ายัง
เจ้าใส่ปลาซิว
มักดิบ
ต้มบ่
อันนี้เนี่ย
สนุนน่ะต้มใส่หมดเตียง
อันนี้อันนี้เป็นคน
แซ่บ
นี่ต้มปลา
เอาต้มปลาคนใหญ่ที่หลายจับได้
นี่ดินี่ล่ะต้มปลาควายใหญ่
ว้าว
เอาตัว
เอา
ของ
ต้นเดียวนี่
ผู้ใหญ่กับส่วนรอดย่างให้
ลาจับได้บุญ
เอาต้องเข้าไปหายายหน่อยแม่นี่แม่
ตายพร้อมกัน
แล้วบ่ห่อเขามา
เรียบร้อยบ่ได้มันโกรธมันบ่ฮะ
อันนี้มันหยังเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวขอจะย่างแม่วันใจนะ
หอยอย่างว่าคือแตกจังสิ
หอยจูบ หอยพามันนี่เป็นจังซั่น
เม็ดบางเงามาปากด้วยนะ
เอาไปเจ้า
เอาซอสมาให้แน่
กินมันปลาซิวกับมันตำหัว ซิวดิบ
อืม
โอ้ข้าวเนี่ยเถอะ
แซ่บไปอย่างเนาะ
กินจังซั่นเนาะ
ผมไม่ชอบกินหยัง
กินทั้งสั้นนะ มันขมลำลำดีขึ้นยังเลย
แม่นบ่
เออแซ่บอย่างเนาะ
กินบักที่ปูดิบักห้อยดิมันน่ะแม่กินว่าสั่น
หอยเนี่ยแห้งมันเนี่ย
บ่เคยเห็นไว้ดิว่ากูย่างทุกคน
ไม่ย่านแล้ว
ว่าไอ้พยาบาลขึ้น
เอาค่ะ
เอา
โอ้ยไม่กินมันแน่เถอะ
เอาไม่อันนั้นเด้ไม่ไม่อันนั้นมันยังเห็นอยู่ใส่
ไม่ยัง
มันพากันมากิน
อืมกินหมดแล้ว
พอแล้วบอกกินเลย
ฮะ
แล้วบอกกิน
เอาบ่กินก็บ่กินกินหยังอิ่ม
นี่กิน
หลายอย่างเลยที่กินแต่กินมาเนี่ย ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพอมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจที่ได้สร้างคลิปใหม่ๆครับ
เบิ่งปลาซิวเนี่ยบ้างเถอะ
โอ้ ตัวปลาซิวกินกับตำบักหุ่งตัวปลาซิวก็ได้วะท่นี่
มองเลย
พวกกูเต็มออกเด้อ
โอ้ย เท่าเรียนเท่าไว้
กูใกล้จะขึ้นเล่น
ที่ใจให้ได้บัตรที่เนี่ย